แปด วิธีที่จะทำให้ลูกของเรามี ไอ คิว และ อี คิว ดี เนี่ย เราจะปฏิบัติอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่มือใหม่นะคะ อยากลูกให้ลูกเนี่ยมี ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ดี เราจะต้องเริ่มจากตรงไหน ซึ่งวันนี้โค้ชนะคะ สรุป แปด วิธีมาให้คุณแม่ๆกัน ที่จะสร้างเสริมนะคะ ให้ลูกมีทั้ง ไอ คิว ที่ดี และก็มี อี คิว ที่ดีเข้ากับสังคมได้ด้วย วิธีที่หนึ่งนะคะ สำหรับการสร้าง ไอ คิว และ อี คิว ที่ดีก็คือจะต้องสร้างรอยยิ้มนะคะ ให้ลูกก่อนนอน อันนี้สำคัญนะคะ ฝึกลูกให้นอนเป็นเวลาไม่ใช่ง่วงนอนจัดๆ แล้วค่อยไปเอาลูกเข้านอนนะคะ เมื่อถึงเวลา สามทุ่มครึ่ง อ่า ไม่เกินสี่ทุ่ม คุณแม่ก็ควรจะฝึกนะคะ ให้ลูกเข้านอน อาจจะเปิดเพลงเบาๆ เล่านิทานนะคะ เปิดเพลงกล่อม อ่า แล้วพูดคำว่าราตรีสวัสดิ์ หรือคำว่านอนหลับฝันดีนะคะ ให้ลูกทุกครั้ง ลูกก็จะมีอารมณ์ดีนั่นเอง วิธีที่สองนะคะ ก็คือ อ่า เมื่อลูกตื่นนอนนะคะ คุณแม่ต้องเป็นไงคะ ปลุกด้วยเสียงอันนุ่มนวลนะคะ อย่าปลุกด้วยความรีบเร่ง ด้วยความรีบร้อนนะคะ เพราะจะทำให้ลูกก็อารมณ์ไม่ดี คุณแม่ก็อารมณ์ไม่ดีนะคะ ยิ้มให้ลูกเมื่อลูกตื่น ตื่นนอนขึ้นมา พูดคำว่าอรุณสวัสดิ์ เป็นยังไงบ้าง นอนหลับดีไหมนะคะ คุณแม่พูดเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มอ่า ไม่ควรจะปลุกตอนรีบเร่งนะคะ คุณแม่ก็อารมณ์เสียลูกก็งอแงนะคะ พลอยจะให้ลูกไม่มี อ่า ไอ คิว อี คิว ที่ดีไปด้วยนั่นเอง วิธีที่สามค่ะ ก็คือควรจะให้ลูกได้รับอาหารตามวัย ในหกเดือนแรก ควรจะให้ดื่มนมแม่อย่างเดียวหรือนมผสมนะคะ ดีที่สุดก็นมแม่นะ หลังจากหกเดือนไปแล้ว ฝึกลูกให้เริ่มรับประทานอาหารเสริมได้เลยนะคะ เมื่อหนึ่งปีขึ้นไปก็อาหารเป็นหลักนะคะ นมเป็นรอง ถ้าลูกได้รับอาหารที่เพียงพอเหมาะสมตามวัยนะคะ ลูกก็จะมี ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ที่ดี อันที่สี่นะคะ เวลาลูกอาบน้ำนะคะ ควรจะหาของเล่นนะคะ ให้เพลิดเพลิน อาบน้ำไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย หาของเล่นระหว่างที่อาบน้ำ อาจจะเป็นหนังสือผ้าไหมนะ ของเล่นที่มีเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำให้น้องเพลิดเพลิน เขาก็จะทั้งอารมณ์ดีในขณะที่อาบน้ำนั่นเอง อันที่ห้าค่ะ คือควรจะพาลูกไปเดินเล่นนะคะ รอบๆบ้านด้วย เช่นมีสวนสาธารณะใกล้ๆ แต่อย่าพาลูกไปในที่แออัดนะคะ อ่า ไปพาที่ไปสวนสาธารณะ พบปะผู้คนบ้างนะ เจอสิ่งแวดล้อม เจอสัตว์เลี้ยง หรือเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ เจออากาศที่บริสุทธิ์ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นพัฒนาการของลูกนะคะ ทางด้านอารมณ์แล้วก็ด้าน ไอ คิว เนี่ยได้ดีทีเดียวเลยนะคะ อันที่หกคือพ่อแม่ก็จะต้องอารมณ์ดีกับลูกด้วยนะคะ จะต้องเป็นคนอารมณ์ดีเป็นแบบอย่างให้กับลูก ถ้าพ่อแม่อารมณ์ดีนะคะ ลูกก็จะอารมณ์ดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ควรจะเปิดเพลงนะคะ หรือมีเสียงดนตรีเบาๆเนี่ยให้ลูกได้ฟังขณะเขานอนเล่นนะคะ หรือว่าขณะทำกิจกรรมหลายๆอย่างนอนเล่นทานข้าวนะคะ หรือที่ช่วงที่เขายังไม่หลับไม่นอนนะเราก็ควรหาเพลงเบาๆ หรือจะเป็นการเล่านิทานนะคะ ให้เขาฟังจะช่วยเป็นการกระตุ้นพัฒนาการทางสมอง ในช่วงสามปีแรกนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่นะคะ ควรจะ ให้แต่สิ่งดีๆสำหรับลูกลูกนะคะ เพื่อที่ลูกจะได้มีพัฒนาการที่ดีส่งเสริมที่ดีนะทางด้าน ไอ คิว แล้วก็ อี คิว บางคนจะมองว่าเอ๊ะเด็กยังเล็กอยู่อ่ะอย่าเพิ่งไปกระตุ้นเรื่องของพัฒนาการรอให้เขาเข้าโรงเรียนรอให้เขาโตกว่านี้ ค่อยมากระตุ้นเรื่อง ไอ คิว อี คิว ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะคะคุณแม่ต้องเริ่มตั้งแต่ในช่วงสามปีแรกเกิดเนี่ยเป็นสิ่งอะไรดีๆนะคะ เราควรจะรีบป้อนให้เขาเลย โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์นะคะทำให้เขาเป็นเด็กอารมณ์ดีเลี้ยงง่าย คุณพ่อคุณแม่ก็จะสบายนะคะ ไอ คิว เดี๋ยวก็จะตามมานั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกมี ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ดี จะต้องทำอย่างไร คุณพ่อคุณแม่ลองไปฝึกหรือลองไปทำกับลูกดูนะคะ แล้วจะเห็นว่าลูกของคุณดีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลย พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ